ครับสุกแล้วครับเหลืองๆกรอบๆโอ้ ตัวใหญ่ด้วยครับวันนี้ไซส์ใหญ่ดูนะครับ นะครับเหลืองมากกรอบมากครับ ไฟกำลังต้องกินตอนร้อนๆนะครับถึงจะกรอบ นะครับ ท่านใดสนใจหนูอบโอ่ง ติดต่อได้ครับ สั่งได้ครับส่งทั่วไทยครับนี่ครับ กรอบๆเลยครับเหลืองๆแต่ถ้าซีลใส่ถุงไปแล้วมันจะไม่ค่อยกรอบนะครับ ต้องไปอบหรือเวฟใหม่ครับมันถึงจะกรอบครับนี่ครับ ส่งได้ทั่วประเทศครับ สั่งเยอะเราจะส่งรถห้องเย็นครับ ถ้าสั่งน้อยเราจะส่งแฟลชไปครับ นะครับ มีตัวตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแล้วแต่ขนาดตัวครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ตัวละร้อยยี่ครับ นี่ครับแบบนี้ตัวละร้อยยี่ครับ แบบนี้ตัวละร้อยครับ แล้วก็ใหญ่สุดของเรานี่ครับตัวร้อยห้าสิบครับ นี่ครับ ตัวร้อยห้าสิบครับ นี่ก็ตัวละร้อยห้าสิบครับ ถ้าส่งไป จังหวัดอื่นก็มีค่าส่งต่างหากนะครับ ค่าส่งเก็บตามจริงครับ จะมียี่สิบบาทถึงหกสิบบาทครับ มันแพงที่กล่องครับ จะจะแพ็คอัดกล่องไปครับ หนูเนื้อเราก็มีนะครับหนูเนื้อทำขาวๆสวยๆครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า หก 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 เจ็ด สี่ ห้าครับ นี่ครับ จะให้อบกี่ตัวได้หมดครับร้านเปิดทุกวันครับ ถ้ากินแล้วจะติดใจครับ อบสมุนไพรด้วยนะครับใส่ ใบมะกรูดครับ นี่ครับ ตะไคร้เราไม่มีนะครับตะไคร้หายากตอนนี้ ว่าถ้ามีตะไคร้ก็ใส่ตะไคร้มันก็จะหอมขึ้นมาอีกครับ ตอนนี้ก็มีกลิ่น กระเทียมใบมะกรูด แล้วก็ พริกไทยครับหอมมากครับตอนนี้